รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าชอบขั้นสุดก็คือ ที สาม
ทีสามนะ
เพราะว่า ที สาม แล้วก็เป็น Synchro คือคือเอาจริงคือสุดแล้วเขาคือ
โอ้
King of Camper Van
ความสุขของการท่องเที่ยวเนี่ยมันมันเป็นความสุขของระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะรถตัวนี้นะฮะราคามันไม่ตกครับ คุณลงไปฮะมันเป็นทรั้พย์สิน
โอ เบ็ดเสร็จผมว่าก็ไม่ต่ำกว่าสอง
ไม่ต่ำ
ไม่ต่ำกว่านะฮะเห็นอย่างนี้นะครับแต่มันได้มันได้ character สองกลางๆเลย
ไม่ต่ำสองกลางๆสองปลายๆอะไรเงี้ย
สนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ rooftop เต็นท์มีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพวันนี้ Rare Camping ครับเรายังอยู่กันในบรรยากาศของงาน meeting ดีๆ Asia Camper Family สองพันยี่สิบสาม อยู่กันที่ Camp Number Three นะครับแก่งกระจานแห่งนี้การเดินทางครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ Notway Outdoor นะครับที่ร่วมเดินทางมากับเราพามาดูงานครั้งนี้ก็ในส่วน Notway Outdoor ก็เป็น rooftop หลังคาเต็นท์นะครับก็มีทั้งขนาด หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก และก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับหรือจะเป็น accessory ในการตกแต่งเต็นท์ก็มีนะแวะเวียนไปได้ครับทางนนทบุรีโครงการม้าไม้แถวนนทบุรีนะครับหรือสะดวกอย่างอื่นก็ search เข้าไปดูนะครับ Notway Outdoor rooftop หลังคาเต็นท์นะครับสมาชิกนี่เป็นไงบ้างพี่จำนงจำนวนอ่า
ก็จริงๆอย่างอย่างอย่างรถที่ทำแบบฟูๆไปอย่างเงี้ยก็ก็มีเป็นร้อยครับ
ครับ เป็นร้อยเลยอืม
ใช่ใช่แต่ก็แต่อย่างจัดงานบางทีคนสะดวกไม่สะดวกอ่ะก็ก็ก็ว่ากันอาจจะมาไม่ได้ครบใช่ใช่
ก็ว่ากันแล้วแต่ อืมแต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดถึงกลุ่มก็ร้อยกว่าร้อย
ทีนี้ก็
up ร้อยสองร้อย
ร้อย เขาถ้ากลุ่มกลุ่มก็จะแบ่งไปหลายๆส่วนนะครับถ้ากลุ่มเที่ยวประจำอ่าสิบยี่สิบสามสิบคันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับผมอืม
อ่ากลุ่มที่แบบเอ้ยโอเคแบบชอบรถด้วยกันอ่าสี่สิบห้าสิบคัน
ครับผม อ
อะไรเงี้ยแต่ถ้ากลุ่มเล่นรถโฟล์กก็กลายเป็นร้อย
ืม อืม
Asia Camper เนี่ยภาพมันคือมาทำรถโฟล์กเยอะ ดีที
อื
สาม เยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยตัวผมเองแล้วด้วยด้วยของเล่นเนี่ยคือมันก็คือโฟล์ก
ม อ๋อนงไอ้นี่มันก็คือโฟกนี่แหละอ่ามันก็ติดตั้งกันได้นะ
โฟ ล์ก อ่ะแล้วก็อีกอันก็คือรถตู้จริงๆนะถ้า
ครับผม
Asia Camper จริงๆเราก็จะ main ไว้เรื่องของรถแวนรถตู้
ครับผมอ๋อ
โอเคเราก็จะบอกว่าเราเราก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของรถตู้
ครับผมอืม
งั้นเราก็จะมีทั้ง Hiace ทั้ง เอช วัน
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย Venturi มีมีหมดอะเครื่องรถตู้อะผมผมเป็นคนชอบรถตู้ดีกว่า
อ่า โอเค
แต่โฟล์กก็มันจะมีเอกลักษณ์ของเขา
ได้เลย
ที สาม อ่ะมันเป็นรถที่ได้รับความนิยมทั่วโลก
ครับผม อ
ผืมก็จะเรียกว่าเขาคือ
ม
King of Camper Van
ช
งั้นถ้า Camper Van เนี่ยก็จะนึกถึง
ู ครับผม
ที สาม
อ๋อ โอเค
ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยทำไม ที สาม เยอะ
ครับผมอืม
และ ที สามมันก็มี โฟร์ wheel
ครับผม
ก็ที่เรียกกันว่า Syncro อย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่งได้รับความนิยมไปเยอะ
อะฮะอ๋อ
ครับ
มันก็มี layer layer ให้มันเล่นกันไปอีกนะพี่ส่วนใหญ่กลุ่มไหนพี่
ใช่ใช่
กลุ่มคนอายุ หรือว่ากลุ่มที่ให้ความสนใจ คนชอบรถ ที สาม อ่า พูดถึง ที สาม ไลฟ์สไตล์เขาน่าจะเป็นกลุ่มอะไร ทำงานอะไร หรืออะไรเงี้ย
จริงๆกลุ่มก็เป็นคนชอบรถ
รถครับพี่อ่าอันดับเดือน
นะครับแล้วก็อายุเนี่ยก็จะอยู่ สามสิบ ปลายๆถึงสี่ถึง
ไปไป
ห้าสิบ หกสิบ
ก็กลางคนอะนะพี่ตั้งแต่กลางคนไปที่แบบกำลังพร้อมกำลังทรัพย์งานการอะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์ชัดแล้วกลุ่ม
กลางคนที่แบบพร้อม พร้อม ใช่ มีครอบครัว
อ่าครับ
เยอะส่วนใหญ่จะมีครอบครัว
ส่วนใหญ่ก็ครอบครัวเข้ามาเห็นเด็กๆใช่ไหมพี่อืมครับผม
ใช่ก็จะมีครอบครัวพาเด็กมาเที่ยวจริงๆกลุ่มลูกค้าผมก็จะเป็นเหมือนแบบที่ที่มีครอบครัวแหละชอบเที่ยวงั้นอารมณ์จะเหมือนกัน
ครับผม อืมครับผม อ๋อ
งั้นคนเล่นโฟล์กถ้าท่านยิ่งโฟล์กเนี่ยก็จะบอกว่าเขาก็จะมีความง่ายๆในตัว
ครับผม
ในการใช้ชีวิตระดับหนึ่ง
อ๋ออืมใช่
ครับ แต่ความเนี้ยบในการเล่นรถอีกแบบหนึ่งแต่
อาอ๋อเหรอความเนี่ย
การอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยการอยู่อย่างเงี้ยจะอยู่โอเค
ไลฟ์สไตล์อยู่อ่า นี่ นี่คือ
สบายๆใช่ใช่
นี่คือดิบ เห็นกันเลย นี่นี่คือของจริงเลยนะพี่ ใช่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 
ถ้าชอบขั้นสุดก็คือ ที สาม
ทีสามนะ
เพราะว่า ที สาม แล้วก็เป็น Syncro คือคือเอาจริงคือสุดละ
โอ้ สุดแล้วนะนะอ๋อ
ครับสุดในเรื่องของการเล่น
ครับผม
ในการยอมรับของคนเล่นรถทั่วโลกที่ก็แบบเฮ้ยโอ้ ทีสาม
อ๋อ
Syncro อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความสุขของการท่องเที่ยวเนี่ยมันมันเป็นความสุขของระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะ
ครับผม โอ
จุดหมายปลาย้ทางมันก็คือเป็นเป้าหมายที่เราไปถึงเราก็ต้องย้อนกลับ
ครับผม
แต่ความสุขเนี่ยมันเป็นความทรงจำซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไปถึงสุดทางยังไงมันก็ต้องยูเทิร์นกลับมา
ครับ
อารมณ์อย่างเงี้ยกับขาไปขากลับมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
แค่เสี้ยววินาทีทุกอย่างมันต่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นคือพี่อ้วนกำลังบอกว่านี่คือความรู้สึกที่มันเหลียวมาก ที่แบบเราไม่รู้จะเจออะไร
ครับ
แต่ว่ามันมีความสุข
และ ครับแล้วเราวิ่งไปตามท้องถนนนะ
ครับ
คนจีนเนี่ยสนใจมากแล้วรถมันก็หลากสีกันเลยฮะมีขาวมีมีมีเหลืองมี
อื มอ่าใช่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  อ่าอ่า ครับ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 
มีม่วงมีชมพูมีส้ม
ครับครับ อืมอ่า อ่า
เนี่ยมันหลากหลายเอาวิ่งเป็นแนวเป็นแถวเนี่ยครับ
นี่นี่ ไม่ต้องแค่คนจีนแล้วครับ คนไทยอยู่บ้านๆต่างจังหวัดก็ยังตื่นเต้นคนกรุงเทพก็ยังตื่นเต้นครับ
คือพอเราพอรถที่เราเหมือนกัน รถที่เราเหมือนกันปุ๊บเราเวลาเราขับกันเราก็ไม่แข่งกันเพราะเรารู้กำลังกันแล้วเรารู้จักกันก่อนเดินทางด้วย
ครับผม เรารู้ ถูกต้องพี่
รถทุกคันจะมีวิทยุสื่อสารนะจะเห็นเสาอากาศอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ อ่า อ่า ใช่ก็ติดต่อดูแลกัน
นะมันจะมี
อ่าเขาเป็นทีมเดียว
เราจะคุยกัน
เขาเรียกว่าเป็นทีมกัน
เราจะคุยกันตลอดทาง
ครับพี่อ้วนอืม
คุยกันตลอดทาง ฝากอีกนิดนึงก็คือว่ารถตัวนี้นะฮะ
ครับผม
ราคามันไม่ตกครับ คุณลงไปฮะมันเป็นทรัพย์สินวันใดคุณขาดสภาพคล่องคุณก็ขายได้
โอ้โห เป็นเรื่องการลงทุนนี่คือแนะนำเรื่องการลงทุนถือว่าเป็นการลงทุนนะพี่นะซื้อทรัพย์สินมันทรัพย์
นะฮะนี่เป็นการลงทุนฮะเป็นการลงทุน ฮะเป็นการลงทุน
อ่าอืมแต่แต่ถามว่าคุณคุณจะซื้อได้ไหมล่ะตอนเนี้ยมันจะมีให้คุณซื้อหรือเปล่า
คุณไปซื้อรถรุ่น มีฮะตอนนี้มันเป็นมันเป็นช่วงอ่า
มีใช่ไหม ช่วงช่วงนิ่งนิ่งหรือไง
ช่วง เป็นช่วงนิ่งอยู่นิดนึงฮะเป็นช่วงนิ่งอยู่
อ๋อเกี่ยวได้เกี่ยว
ซึ่งมันมันการพวกนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจด้วย
ครับผมอ๋อ
มันขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจด้วย
ผมว่าเป็นความสุขหนึ่งของ camper ลักษณะรูปแบบ
ครับ
แตกต่างกันไปบางคนก็ปูเอ่อเต็นท์กาวกันไปบางคนก็นอนรอบรอบบ้าน rooftop เต็นท์หรืออะไรแวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ครบแล้วครับครบแล้วบ๊ายบา
แต่แต่ เอาเบอร์บูให้กล้องหน่อยไอ้
ย ออกอันดามันหรืออ่าวไทยครับ
เดี๋ยวผมไหว้สวนแล้วครับขึ้นเลย
อ๋อเหรอ
นู่นนะ สันเขื่อน
ออกอ่า
ครับ
ออกหลวงพระบางได้เลย
ครับ
ทะลุวังเวียงหลวงพระบางได้เลยสวัสดีครั
อ่า
บ สนับสนุนโดย เจ พี เอ็กซ์ ที่หนึ่ง เรื่องแอร์เคลื่อนที่ สำหรับช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมเดินทางกันมานะครับในส่วนของกาแฟใครที่ชอบแบบกาแฟกุ่นๆเหมือนคนแคมป์ slow bar อย่างเราก็ ลองเข้าไปดูได้นะครับในเพจของโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับมีทั้งกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนหรือจะเป็นซอง drip ก็มีให้ละมุนละมุนกันไปนะครับ ก็หอมกรุ่นละมุนกาแฟสะอาดรับประทานง่ายนะครับหอมแค่พูดก็หอมแล้วนะครับไปดูบรรยากาศของงานวันนี้กันต่อแล้วกันครับวันนี้ Asia Camper เต็มที่ครับกับสปอนเซอร์หลากหลายที่ต้องขอบคุณด้วยนะครับเราก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะได้รางวัลอะไรบ้างอ่ะไปชมกันครับ ปัจจุบันพี่ปัจจุบันถ้าพูดถึง งานพวกเนี้ยเมื่อกี้อ่ะมันตามวาระแต่ถ้าหมุดหมายจริงๆที่แบบคนเล่นสายนี้หรือว่าอยากไปส่องอยากไปดูอ่ะพี่สำหรับคนนอกมันจะมีงานหลักๆที่อาจช่วยแนะนำหน่อยงานหลักๆของปี
ครับ ครับ แต่ว่างานถ้าเป็นโฟกก็จะมีงานเอ่อฮิมอนจอร์ด
ครับผม มอนจอนนี่จัดทุกปี
เอ่อ ก็จัดทุกปีที่เชียงใหม่
ช่วงช่วงปลายปีต้นปีเชียงใหม่เชียงใหม่เป็นเป็นเป็น
ใช่ใช่
folk North folk ทางเหนือ
นอสเอ่อ วี ดับเบิลยู Northern
วิตามินอ่าอันนี้ไม่ไม่พลาดมีทุกปีนะพี่นะถือว่าเป็นงานใหญ่ทางเหนือแล้วก็ทางภาคต่างๆก็ไปร่วมไปแจมกันนะอันนี้คือโฟก
Camping ใช่ใช่ ใช่ ใช่ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งที่เอ่อตลาดนัดรถไฟครับ นี่ก็งานโฟก
อ่า อ๋อเหรอพี่กรุงเทพนี่นะพี่อ๋อเหรอไอ้ศรีนครินทร์
ใช่ครับ แต่มันเป็นงานโฟกนะอันนั้นจะเป็นเหมือนโฟกเตาโฟกตู้โฟกหมดเลย
ครับผม อ๋อ โฟ
แต่ทางเหนือเนี่ยก็โฟกแต่โฟกแอลแคมปิ้ง
อ่ะ โฟก โฟก camper camping ไปครับพี่อืม
ใช่ แต่เต่าก็ไปอะไรก็ไปแต่ถ้าถ้ากรุงเทพก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถโชว์รถโฟก
ครับผม แล้วก็อีกงานหนึ่งเนี่ย ASIA Camper Family
ใช่ใช่ใช่ Asia Camper นี่ทุก ก็มาสิ้นปีสิ้นปี
ขออนุญาตบรรขออนุญาตบรรจุไว้เป็นอีกงานหนึ่งงานหลักนะ
ได้
ก็ถือว่าได้พบปะกัน
ก็เหมือนมามามาดูแลมาสอนวิธีการใช้ก็
นะ ครับผม ครับผม
พาน้องๆที่ที่ที่ดูแลกับ
ครับผม
ลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยมามามาได้ดูแลเพิ่มเติม
อืม ครับผม
มาได้ใช้มาให้บริการดีกว่า
ครับ ต่างไงพี่ด้วย ถ้าพี่อาจช่วยอธิบาย synchro กับไม่ synchro
ถ้า synchro กับ synchro คือขับสี่
กับสี่
ถ้าไม่ synchro คือขับสอง
อืมอืม
ถ้าไม่ขับสองอ่ะอย่างนี้คันนี้ขับสอง
โอเค
จริงๆมันก็มีเอกลักษณ์ของเขาครับแต่ความแตกต่างมันง่ายๆก็คือว่าที่จุดเติมน้ำมันเนี่ยจะอยู่ตรงใต้ประตูก็จะเป็นขับสองแต่ขับสี่เนี่ยจุดเติมน้ำมันจะอยู่ตรงก่อนฝาท้ายเดี๋ยวไปดูคันนี้ได้ครับ
ครับ อ๋อ สอง อ๋อ อ๋อ จะอยู่ฝั่งโน้น อ๋อ โอเค
ใช่ใช่
อ๋อ ก็จะเห็นความต่างกันตรงนี้
ใช่ใช่ความต่างกันตรงนี้แต่ก็คือเรื่องของความสูงเนี่ยก็แตกต่าง
แต่ว่า ครับผมแตกต่างกัน
คือตั้งแต่เริ่มต้น
ซุ้มล้อเท่าอะไรเจ้าเท่ากันพี่
มิติเท่ากันหมดเลยครับ
อ๋อนี่อยู่ท้ายเราเรียกว่าท้ายกับอยู่ที่คนขับอะเนาะพี่ใช่
ใช่ ใช่ครับ ซิงโคอ่ะในโลก
ครับ
ในโลก
ครับ
ที่เป็นพวงมาลัยขวามีแค่สองพันหนึ่งร้อยเก้า
ขวา
คัน
สองหนึ่ง
ศูนย์เก้าใช่ใช่
ศูนย์เก้าอ๋อเหรอพี่ โอ้โห นี่แบบ ไม่มีมากกว่านี้ไม่มีอ๋อเหรอพี่
ไม่มีไม่มีเพราะเอาเอามาจากโรงงานเท่านี้
อยู่เมืองไทยตั้งสามพันแล้ว
เขาว่าสามเขาว่าสามร้อยนะเขาว่าสามร้อยผมก็ไม่รู้แต่มันก็ผมเห็นหนึ่งก็เป็นร้อยร้อยแล้วนะเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันเหลือกี่คัน
<laughs> สามร้อย อ๋อเหรออ่า นี่เป็นหนึ่งเรื่องราวเนี่ย เวลาเดินทางก็ต้องมีความพร้อมนะ ก็ถือว่าคันนี้น่าสนใจมาก อุปกรณ์เครื่องใช้ อ่า ลักษณะของ rooftop tent
นครสวรรค์
อย่างนี้นะครับ
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเป็น community ที่มาแล้วสนุก
หลักสำคัญขับรถมาเที่ยวขับรถมาเสพธรรมชาติเงี้ย
ถูกต้องครับ
ต้องเตรียมตัวอะไรมากที่สุดพี่
จริงๆไม่ต้องเตรียมอะไรนะครับ
ครับผม
ถ้าเราอยากสัมผัสธรรมชาติขับรถมาเลยครับ รถอะไรก็ได้
ครับผม อืม
เนาะแล้วพอกลับไปเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเราอยากจะใช้รถแบบไหนแล้วก็กลับไปทำ ทำเสร็จแล้วก็เอามาใช้ใช้เสร็จแล้วก็เอาไปเติมครับ
อืม ไอ้คันนี้ถือว่าเป็น custom พิเศษขึ้นมา
ครับเป็น custom
เอาแบบสไตล์เราอะเนาะ
ครับ
ใช่ใช่
นี่ก็จะเป็น
อ่านี่นี่นี่
ก็ใส่เป็นตัวตู้เย็นเนาะ
ตู้เย็น
เสร็จแล้วก็จะมีตัวที่ทำเอาไว้สำหรับ
นะ
เราออกเข้าป่า
ครับผมว้าว
เนาะก็จะมีแอร์เคลื่อนที่
ครับผม
แล้วก็มีชุดครัวชุดเตาแก๊ส
ครับผมอืม
นะ
ก็ ก็เป็นเรื่องรักชอบไปนะ คนเราก็ต้องหา
ครับสำสำหรับไปคนเดียวครับ
คนเดียวเนาะ
ครับมันก็สะดวกหน่อย
ก็ก็ ก็
ไลฟ์สไตล์ของเราครับว่าเราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น
นะครับนะ เราจะหนักแค่ไหน เราจะสุดซอยแค่ไหน
เอ่อจริงๆมันก็
<laughs>
ทำได้หลายคันเนาะชมรมนี้เราก็ไปกับรถรุ่นนี้
ได้ครับ อ่า
เดี๋ยว ชมรมโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์เราก็ไปกัน
อืม
นะครับแล้วก็มีอะไรไปแลกเปลี่ยนกันสนุกครับ
ใช่ เราจะจบยังไงพี่ จบคร่าวๆตัวเลข ถ้าสมมุติว่าเนี่ยผมอยากได้ซินโคแบบ
คือตัวนี้ตอนนี้รถซิงโคอ่ะราคามันก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆใช่เพราะว่าจากเดิมเนี่ยผมเคยซื้อคันละประมาณสักเจ็ดแปดหมื่น
แรงขึ้นนะ โดยโดยความ ครับผม
จนวันนี้มันเป็นคันละประมาณล้าน
โอ้โห พี่อาจเก็บไว้สักสิบคันนะ <laughs> ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วถ้าถ้าเก็บถ้ารู้ก็เก็บไว้นานแล้วอันนี้ไม่เก็บ
เออถ้าเหลือเก็บนะ อ๋อโอเค
แล้วก็ประมาณล้านแล้วก็เอ่อเข้ามาทำอีกเสร็จทำทะเบียนอีก
ครับ เฉพาะ body เฉพาะตัวรถนะ แล้วมันมีทะเบียนมีเครื่องมีโอเวอร์ฮอลมีตกแต่งมี
ใช่ต้องมาทำ ใช่
โอ้โห แล้วมีใส่แคมป์ไม่อะไรอย่างงี้นะพี่เนาะอืม
ใช่ คือหนึ่งคือพวกนี้มันเป็นรถเก่าครับ
ครับผมอืม
ปกติคนเล่นรถเก่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือใช้ในกรุงเทพ
ครับผม
หรือแถวว่างๆไปในงานแต่พวกเราเนี่ยคือเอารถเก่าไปเที่ยว
ครับ นั่นแหละ มัน
มันต้องพร้อมมากๆ
มันต้องมัน มานะผมจะใช้คำนี้มันมันได้จริงไงพี่อ๋อมีผู้มีพี่พี่อ้วนไม่มีปัญหา
ไม่แต่จริงๆก็ใช้ได้ครับประเด็นประเด็นผมก็จะบอกว่าเวลาทำเนี่ยถ้าจะเอารถเก่าไปเที่ยวก็คือ
ใช้ได้
restore ให้มันหมดทำให้มันหมดเครื่องช่วงล่างทำหมดหมดหมดแล้วช่วงแรกเอาไปลอง
ต้อง โอเค ใช่ใช่ อ่า
อย่าเพิ่งไปเที่ยวเอาไปลอง
ลองเป็นระยะลองให้มาให้ให้รู้คุ้นไม้คุ้นมือคู่ใจไว้ใจกันได้นะ
สักเดือนเออนิดนึงใช้บ่อยๆคุ้นมือ
ผมเชื่อใจคุณนะคุณเชื่อใจผมว่าไปกัน
ใช่ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยไอ้นิดกันก่อนให้สนิทสนมก่อนนะพี่เนาะ
แล้วให้มันให้มันเข้าที่ ให้มันเข้าที่ปุ๊บแล้วคราวนี้ก็ไปเที่ยวครับ
อืมครับผม โอ้เบ็ดเสร็จผมว่าก็ไม่ต่ำกว่าสอง
ไม่ต่ำ
ไม่ต่ำกว่านะ
ไม่ต่ำ
เห็นอย่างนี้นะครับ แต่มันได้มันได้ character สองกลางๆนะพี่
สองกลางๆสองปลายๆอะไรเงี้ยทะเบียนพร้อมทำให้มันเป็นมอเตอร์โฮมเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ
มันได้ ครับผม พอ เอ่อใครได้โพสต์ไว้ประมาณสักห้าหกแสนก็เดี๋ยวบอกพี่อัดนะครับ
ไปเลย
เดี๋ยวพี่อัดไปไปไปพี่อัดไปคลอง
ไปเลยครับ มันเร็วมาก
<laughs> มันจะไม่เหลือให้คนเห็นแล้วราคานี้
ใช่ใช่ อันนี้สุขใครสุขมันครับนี่นี่นี่สุขใครสุขมัน
นี่นี่ อ่าเนี่ยเนี่ยที่เราเปิดกันอ่า สุขใครสุขมันแล้วก็นี่ก็ เออาร์บีอันนี้ก็สปอนเซอร์เรา
เออาร์บีครับ
อันนี้ก็ลุยกันมาเยอะนะก็สวยสวยผมว่ามัน
ครับ
อืม
จริงๆมันก็เป็นเป็นเป็นสไตล์ที่เราแต่งกันมันไปด้วย
ครับผม บ้านเราพออะไรจริงจังก็แบบไว้ไว้จริงผมว่าแบบ
จริง ทุกอย่าง
ดีแล้วนะเหมือนเรื่องตะเกียงอะพี่เขาบอกไอ้ตัวที่ดีที่สุดของโลกอ่ะ
อยู่ไหน
เขาว่าถ้ามีสักสิบตัวนะ อยู่บ้านเราสักห้าตัว
เออ
ไอ้ไอ้ยี่ห้อนี้ไอ้ตะเกียงแล้ววาง table อะไรเนี่ยวางบอกเนี่ยโคแมนตัวนี้หายากอยู่บ้านเราสามตัว
ใช่
อะไรคือบ้านเรานี่แบบว่า มัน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 ก็มี character
ถ้าได้เล่นแล้วสุด
สุดสุดสนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ หญ้าก็สวยจริงเหมือนที่พี่อาจจริงนะ
สวยครับหญ้าสวยสวย
อะไรนะสนามกอล์ฟ
เหมือนสนามกอล์ฟเลยครับ
ได้อ่าได้ออกรอบกันไปนะครับแล้วก็ก็เป็นลานกิจกรรมก็ต้องกิจกรรมนะวันนี้กำลังสมาชิกพูดถึงวันนี้มาก็มีกิจกรรมให้หลายอย่าง
ครับ
เราเริ่มต้นกันที่ไปเจอที่ปั๊มน้ำมัน
ใช่ครับ
นะนะครับก็ไปเป็นจุด meeting กันนะพี่นะ
จริงๆก็เหมือนอยากบางทีผมเล่นรถโฟล์กก็อยากพาแบบการขับรถเป็นขบวนเนี่ยมันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
อืมเห็นผมเราก็เห็นเราก็มีภาพแบบขับกันไปแล้วโอ้ยคนมองแล้วมันมันดูมันดูหล่อมันดูแบบอ่าก็ก็มีของดีระดับ
ดูพลัง
สองสามล้านก็อวดกันนะ <laughs> ตามภาษาคนขี้อวดคนคนต้องชอบเหมือนกันก็
<laughs> มีแล้วก็ชอบ
อ่ะก็ไปแล้วก็มามาแวะดื่มกาแฟกาแฟกัน
ใช่
โอ้นี้ก็ถือว่าโอ้แนะนำกันนะสำหรับเอ่อนักเดินทางท่องเที่ยวอ่ะแนะนำกันเลยครับก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟบรรยากาศดีนะพี่นะมีที่พักด้วยดีดีดีถือว่า
โกแคม ครับ ดีนะดีนะนี่ใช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 ่ครับ
ถือว่าเป็นเป็นน้องใหม่เลยนะสำหรับแก่งกระจานใช่ครับแล้วก็มีทั้งที่พักมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็
ตอนนี้ใช่ผมว่า ครับ
อีโก้อีโก้
อีโก้อีโก้แคมป์
อีอีโก้อีโก้พวกแคมป์
อีโก้มันคือเขาอีโก้แคมป์
เขา แล้วเขาได้วิวหินปูนเราคุยกันนอกรอบพี่หัดบอกว่ามันก็เหมือนโอ้หินปูนแถวแถวอุทัยเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ อุทัยอุทัยไอ้สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
สวิตอ่าใช่
เนินมะปราง
เดินมาฟ้า
วังเวียง
บางเวียงก็ออกไปลาวอ่าเนี่ยนี่
ลาวเนี่ยผมว่ามันภูเขา
ถ้าเป็นเขาอย่างเงี้ยนะเขาครับอืม
วิวเหมือนกัน วิววิวแบบ คือเขาหินปูนมันจะตั้งตั้ง
นะ ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาทั่วไปมันก็จะนอนนอนหน่อย
อุทัยก็ไปนู่นบ้านไร่นู่นไอ้แถวแถวนู่นนะพี่เนี่ยอะไรเงี้ยก็ก็เคยเคยไปกันอยู่ก็เป็นบรรยากาศกันไป
ใช่ ใช่ครับ ถ้าอยู่ อยู่ใกล้ๆกรุงอยากได้บรรยากาศเนี่ยแหละผมว่าโซนเนี้ยได้
ครับ นะ ที่นี่ก็ต้อนรับทุกกลุ่มอะครับเนาะแล้วก็พื้นที่อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ พื้นที่สวย
เดี๋ยวที่เราเน้นย้ำก็ดูดิยาผมว่ากาวนี่โหนุ่ม
ใช่ใช่
คนกลางเต็นท์กาวออนกาวกันแล้วก็รถวันนี้ขออนุญาตพิเศษเลยนะ
ใช่ครับขอขอปกติเขาจะห่วงเรื่องหญ้ามากครับ
เข้ามา ห่วงเนาะโอ้ดูดูดิดิมันน่าจะห่วงอะแล้วพี่อัดไปทำ
อันนี้ ก็บอกเฮ้ยต้องระวังนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เรา
<laughs> นะนะนะดีดีก็โอเคเลย
จริงๆ จริงๆคือเจ้าของที่ก็เป็นเหมือนกับ artist นะถ่ายรูปเขาก็จะมองออกว่ารูปตรงไหนสวยตรงไหนสวยเขาก็จะจัดแคมป์มา
อ๋ออ๋อเหรออ๋อ landscape เขาจะเป๊ะว่าโอ้ย่วางนี้หญ้าตรงนี้ต้องต้องเป็น
ใช ใช่
curve อย่างนี้วางตรงนี้นั่งนี่เออนี่นี่มันต้องต้องคิด
ใช่ เลยจะเห็นว่าสวยครับ
พี่อ้วนพูดถึงการเที่ยวหน่อยการท่องเที่ยวธรรมชาติ ฝากอะไรหรือแบบมันมีความสุขยังไงสำหรับพี่อ้วน
อ๋อการท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับมันก็เราสามารถที่จะ พอเรามีรถนี่ปุ๊บเราก็สามารถเดินทางไป
หลากหลายที่
หลายๆที่นะฮะตรงไหนที่เราชอบนะฮะเราก็อยู่ได้สองวันสามวันอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ
จริงๆ ครับผม อืมครับผมครับครับผมอืมนะ
อ่าถ้าเราไม่ชอบเราก็เคลื่อนย้ายไป
อืมนะ
เอ่ออะไรประมาณนี้
ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ยิ่งไปกับรถมันก็จะคล่องตัวมากขึ้น
อ่าคล่องตัวมากขึ้น
เราไปกลางไหนหาที่เหมาะๆก็ดึง
ค่ะใช่ครับมันคือเราไม่ต้องมานั่งคอยเก็บตรงเก็บเต็นท์
ขึ้นปุ๊บ ไม่ต้องไม่ต้องเช็คอินห้องว่างไหมห้องอะไรเงี้ย
อ่าครับอ่า
ต้องขนของขึ้นลงลงลงโรงแรมรีสอร์ทอะไรก็
ใช่ครับอ่า
ก็เป็นข้อดีที่ข้อดีที่แตกต่างกันนะครับก็เป็นทางเลือกกันไปแล้วก็ผมว่า
ครับ
นี่อะชีวิตของของคนท่องเที่ยวก็ต่างกันไป
ครับโดยแนะนำนะฮะโดยเฉพาะตรงจุดนี้นะ Camp Number Three นะฮะ
ครับ ครับผมโอ้ดีครับแนะนำเลยครับ
เจ้า ฮะเจ้าของก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะอันนี้ผมกำ
อืมก็เป็นสมาชิกเราดูด้วย
ฮะผมกำลังทำให้เขาอยู่นะ
นะอ๋อ
อ่าผมวางเครื่องตอนนี้วางเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเขากำลังไปทำสี
อ๋อเหรอพี่อ้วน อืม
นี่เดี๋ยวเดือนหน้านัดกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นสิบวัน
ครับผม
อ่า
โอ้
ไปเที่ยวญี่ปุ่นสิบวันแล้วกลับมาก็บอกค่อยเข้าคิว
ครับผม อ่า ก็อาจจะได้เห็น
<laughs> ค่อยเข้าคิวทำครับ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งรุ่นน้องเรามาอีกคันหนึ่ง
อ่า ครับครับ
นะฮะได้ได้ก็
ก็เอ่อพอจบแล้วก็ มีนามีนาก็มีทริปที่ว่าไปมาเลเนี่ย
มาเลเนาะ มาเลได้ได้โอ้อยากไปด้วยจังเลยไม่ทราบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองติดต่อกันดูพอมีโอกาสเดินทางเนี่ย
ไปมาเล ครับ ครับ เพราะอย่างกลุ่มผมนี่นี่ไปมาเลกันมานี่ปุ๊บเอ้ย
ไปยาติ่งเอาไปตรง
ผมไปเบตงไป ไปเบตงมาตอนที่สนามบินเปิดเนี่ย
ครับ อ๋อ
กลุ่มผมนี่ได้เข้าไปในสนามบินแล้วไปจอด
ไปจอดโชว์โอ้ตรงลานดิ้งเป็นอ๋ออ่า
อ่า อ่าถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปมา
ตอนที่เขาเปิดสนามบินไปตรงได้ได้โอ้ยสวยงามครับ
ครับ ครับ แล้วเราไปเที่ยวกันแต่ละทริปนะฮะเราก็มีทำ
อืมแก้วเป็นของที่ระลึกโอ้ยดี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 
อ่าของที่ระลึกไว้นะฮะครับของที่ระลึกไว้อันนี้อันนี้ของนี่ตอนปีที่แล้วไป
ได้ได้
อ่าหลวงพระบาง
อ่าหลวงพระบาง
แล้วซาปา ไปซาปาแล้วก็ไป
อ๋อ โอ้
เอ่อฮานอยอะไรพวกนี้คือพอเราจัดทริปเองเนี่ยเราสามารถวางเส้นทางของเราเองได้เราก็เข้าหลวงพ่อ
ได้ได้ได้หน่อย มันอาจจะสะดวกเราอาจจะมีความสะดวกเรื่องการขับรถไปเองแต่เขาอาจจะเป็นรถทัวร์รถอะไรหลวงพระบางมันก็รถใหญ่ก็เข้าไม่ได้
เราใช่ แล้วก็เข้าหลวงพระบาง ครับ ครับอย่างทริปนี้ทริปนี้ที่เราไปแชงกรีล่ากับญาติติงเนี่ย
เมือง อ่าใช่ใช่
แชงกรีล่าเนี่ยเราก็เคยไปกันมาแล้วนะครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้พอเราจัดเองเนี่ย คราวก่อนเราไปแชงกรีล่าเนี่ยเราไปร่วมกับคณะอื่นเขาเพราะจำนวนรถเราไม่ถึงแต่พอคราวนี้เราจำนวนรถจำนวนคนเราถึง
ครับ ครับ
เราจัดเองวางเส้นทางเอง
ครับ
เราก็แวะเที่ยวสิบสองปันนาด้วย
โอ้โหคือพอพอพอเรามีอำนาจการเดินทางเราก็จะไปไหนก็ได้ของเรา
ใช่อ่าเราก็จัดเองได้
<laughs> แล้วคือรถที่ดี ดูรถที่ดีดูรถเครื่องที่มันโอเคสามารถเดินทางได้ไกลๆพี่อ้วนมีติดต่อหรือว่าไปดูอะไรของพี่อ้วนได้ที่ไหนบ้างอัปดงกันเด็ก
อ่า ครับ อ๋อต้องติดต่อทาง Asia Camper ครับของ
ไอเซมเปอร์เลยนะก็ถือว่ามีอะไรก็
ของผมเป็นบ้านนะเป็นงานในเล็กทำอยู่คนเดียว
อืมได้ได้ได้พี่อ้วนคือเป็นเป็นหลังบ้านของกลุ่ม <laughs> เป็นพ่อบ้าน
แล้วผมจะละ ครับ ฮะผมจะทำ ผมจะทำเฉพาะรถที่ร่วมเดินทางด้วยรถรืถตลาดทั่วๆไปก็ไม่ได้รับทำ
อ ม อ่าก็ถือเป็นรถในกลุ่มมาแหละเป็นรถที่แบบดูแลกันเฉพาะเฉพาะทาง
ครับครับ ครับเพราะกำลัง กำลังตัวคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เยอะแยะ
ได้พอเสร็จแล้วพี่อ้วนก็บอกว่าต้องไปกับผมถ้าทำแล้วต้องไปเที่ยวกับผม
ไม่ผมจะถามก่อนนะถ้าพร้อมเดินทางไปเที่ยวกัน
อ่ะ
โอเคแล้วก็ทำให้
เดี๋ยวผมทำรับทำไม <laughs> เงื่อนไข
อ่าเพราะว่า ผมต้องการให้กลุ่มที่เดินทางท่องเที่ยวมันโตขึ้น
อ่ะ อื
อ่า
ม
เราการทำรถเนี่ย มันต้องทำพื้นฐานทั้งหมดเลย
ครับผมอืม
ชิ้นส่วนเคลื่อนไหวเนี่ยเราต้องดูทั้งหมด
ได้ได้โอเค
นะ มันก็รถมันถึงจะสมบูรณ์
ได้ครับ
รถมันถึงจะสมบูรณ์
อืม อ่ะติดต่อยังไงบ้างพี่ในส่วนของอยากมาเป็นสมาชิกครอบครัวของ
ครับ
Asia Camper บ้างพี่
ครับถ้าถ้าอยากติดต่อเรานะครับเราอยู่แถวนนทบุรีใกล้ๆสะพานพระรามห้า
ครับผม อืม
มี shop นะครับก็เป็น shop อุปกรณ์ outdoor ก็มีอุปกรณ์แต่งรถมีมาดูรถ
ครับผม อืม
camper ได้
อืม ครับผม อืม
ก็ก็ซอยพิบูลสงคราม สิบเจ็ด ก็ search ไปใน Google ก็ Asia Camper
ก็ง่าย Asia Camper ก็ขึ้นแล้วพี่นะ
ใช่ครับ
ก็เป็นรู้กันอยู่แล้วก็
ใช่ครับ
สำหรับเอ่อแวดวงคนอยากทำรถ
ครับ
อยากอยากหา reference อะไรเงี้ยผมว่าได้เลยที่นี่มีเนี่ย
ครับ มีมี
เหมือนยิ่งงานวันเนี้ยที่เราถ่ายทอดที่เราเอ่อบันทึกภาพให้ดูนะรายการเนี่ย
ครับ
นี่คือผมว่าขนาดเรานะ เราก็เกิดแรงบันดาลใจเกิดความอยาก <laughs> เข้ามาต่อต้านจิตใจมาเอยอยากโอ้โหสวยสวยสวยแต่ของพวกนี้มันคือ
ใช่ใช่
rare item ผมว่า
ครับ
นะ rare จริงๆพี่สามร้อยคันแล้ววันเนี้ยเราเห็นประมาณยี่สิบคันสมมติประมาณนี้นะพี่เนาะยี่สิบยี่สิบนิดๆคันอยู่ตรงนี้อยู่ที่ลานอย่างเนี้ยแล้วนี่คือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์นะบ้านเราแล้วอีก
ความชอบ ครับ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะไปไหนอยู่ตรงไหนบ้านเราเป็นเรื่องที่แบบน่าค้นหา
ครับ
เนาะเนาะพี่อันนะได้วันนี้ต้องยังไงพี่งานครั้งนี้บรรดาสมาชิกยังไงบ้างพี่
ก็
ต้องขอบคุณต้องอะไรบ้าง
วันนี้ ก็ก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนแหละครับมันก็คือสมาชิกแหละทำให้เกิดงานนะไม่ใช่เราทำให้เกิดงาน
ครับผม อืม เรามาคนเดียวไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่แล้วจะจัดทำไมแล้ว
ใช่ใช่ ใช่งั้นเราเราสมาชิกอะทำให้เราอะได้จัดงานงั้นก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนขอบคุณสปอนเซอร์
ครับผม ครับผมอ่า ครับผม
ทุกคนเลยนะครับขอบคุณเจ้าของลานก็คือ Camp Number Three
อืม ได้ ใช่อืมนะแล้วก็แบบมีโอกาสเดี๋ยวได้พาดูอยากอยากมากเลยพี่แบบไปทักทริปสั้นๆนะว่าว่ายังไงเพราะว่าข้อดีของนี่คือพอจอดปุ๊บสามารถเอ่อ
นะครับ อ่า ง่ายๆหน่อย
แคมป์ได้เลย
ใช่ใช่
แค่ดันขึ้นไงพี่ผมผมใช้คำนี้นะยกนะ
ใช่ครับยกหลังคายกหลังคาก็นอนได้แล้วอีกชั้นหนึ่ง
ยกได้แล้วก็ก็นอนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พัดลมพัดลมแอร์อะไรก็ว่ากันไปเนาะอ่า
ครับ ใช่ครับ
awning อะไรก็ทำงานกันไปก็ผมว่านี่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็มีหลากหลายเนาะแคมป์บ้านเรา camper บ้านเราแล้วก็วันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่พามา
ใช่ ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง
อีกแนวหนึ่งอีกแนวหนึ่งผมว่าแล้วก็
แนวหนึ่งบางคนชอบกางเต็นท์
นะ
บางคนชอบ
ซึ่งถามว่าไปด้วยกันไหมไปได้เอานะนี่ก็กาวกันอยู่ข้างหลัง
เออกางเต็นท์ใช่
อันนี้ก็รถกันอันนี้ก็รถบ้านอันนี้ก็ rooftop หลังคา rooftop ก็มีมีหมดหลากหลายนะวันนี้ก็เป็นหนึ่งความรู้เดี๋ยวคราวหน้าสัญญาเลยครับมีอะไรกิจกรรมดีของพี่อัดเราชวนกันไปเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ได้ครับนะ
ไปดูไปเห็นไปรู้จักพี่ๆกันโอเคขอบคุณมากพี่อัดขอบคุณมากขอบคุณครั
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ต้องขอบคุณในส่วนของ Asia Camper ด้วยนะครับ แล้วก็ทางสมาชิกของ Asia Camper ทุกท่านนะครับ สนุกสนานมากนะครับ แล้วเดี๋ยวคาดว่าโอกาสหน้าได้ร่วมทริปได้ร่วมเดินทางเพื่อไปแลกเปลี่ยน เปิดมุมไปแลไปชมกันนะครับ กับเรื่องราวของ Asia Camper นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ฝากไว้ด้วยครับในส่วนของแคมป์เซอร์นะครับ เราก็มีหมวกแล้วก็มีเสื้อเวทเสื้อกั๊กเสื้อแคมป์นะครับ ก็เข้าไปอุดหนุนเราได้นะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งอย่างมีความสุขครับ ไว้เจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ